จังบอก โอ้โห
ช่างพง
โอ้
ไม่อยากจะเชื่อว่าเอ็นไหนจะทำได้นะครับผม
ไม่น่าเชื่อ ช่างพงจะโผล่มา
เออนึกว่าจะอยู่กับรถไถรถแทรกเตอร์ซะแล้ว
เฉยเลย นึกว่าจะถ่ายรถจะไปจนถึงสิ้นเดือน
เออ
ฮะ
นึกว่าจะลองรถให้ให้ติดอิ่มซะก่อน
อืมใจผมก็นั่นแหละ
สวัสดีครับผม เอฟ ซี นะผม
ไม่ได
ตอนนี้เอสช่างพงก็มาถึงแล้วนะครับผมตื่นตาตื่นใจนะครับ
้
โห
นึกว่าใครมา
ช่างพง เป็นยังไง
โอ้โห
โผล่มาได้ยังไง
ฮะ
โผล่มาได้ยังไง
โผล่มาได้ยังไงเหรอ
เออ
ใช่
เออ
บอกนะว่ากรอกน้ำมาฝาก
ใช่
โอ้แจ้ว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 
เออ นู่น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 
ไหน
โอ้ขอดู
โอ้โห
เออมีมี
หน่อย
โอ้
มี
เอาพี่น้องขอฝากจากช่างพง
มีของมาฝาก
โอ้โห
อ่า
ไหน
นี่กองยาวๆก็
บ้านแปดหลัง
บ้านไปหลัง
โอ้โหพี่น้อง
นี่เอาไปมอบให้บ้านแปดหลัง
นี
โอ้โหพี่น้องน้ำใจ
่
หลอดไฟ
งาม
อ่า
แสงสว่างนำทางชีวิต
ถูกต้องนะครับผม
แจ๋ว
โอ้โห
น้ำแร่ด้วยน้ำแร่ด้วย
น้ำแร่ด้วย โอ้
นี่น้ำแร่จากเขา
อ่า
ไม่ใช่จากเรา
น้ำแร่
อืม
น้ำแร่ผมผมกลัวอย่างเดียวนะ
ว่าอะไร
เยี่ยวบ่อยมาก
เยี่ยบ่อยนั่นแหละมัน
เยี่ยวบ่อยวันละคือละเจ็ดไปครั้งอ่ะ
มันขับสารพิษออกไง
มันหน้าหนาวมันลุกไม่ไหว
<laughs>
ไม่อยากจะลุกเลยนะ
นะ
โอ้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสู้สวัสดี
นี่
โอ้โหทีมงานทำความดีก็ร่วม
ครับผม
ช่องของช่างนี้
ตัวกันแล้วผม
เป็นยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับรอครับรอรอ
เป็นยังไงพูดมาพูดพูดพูด
จะผ่านกดแล้ว
ฮะ
แน่
จะผ่านชั่วโมงการบินเหลือ
โอ้
นะโอ้
อีก
โอ
โหครับดี้ได้โอ้
เก้าชั่วโมง
โอ้เจ้า
โห
อ่า
เจ้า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 โอ้
เออแจ๋วแจ๋ว
โอ้จับมือจับมือโอ้
อื
จับมือกันด้วย
เจ้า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 
ม
แจ๋ว
อุ่นซะเหลือเกิน
อืม ช่องของบ่าวไทโซ่
ครับ
ผู้ติดตามก็ขยับขึ้นเป็นสามพัน
โอ้โห สามพันแล้วครับผม
ติดตามติดตาม
โอ้โห
ครับ ขอบคุณมากครับผม
ตอนนี้รอซองขาว
รอซองขาว
ส่วนของเอกเอกกี้
ผ่านแล้วขั้นขั้นหนึ่งผู้ติดตาม
ใช่ ชั่วโมงการบิน
นะครับผม โอ้โห
ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่
ครับ
แต่ผู้ติดตามผ่านแล้ว
นะ ผู้ติดตามผ่านแล้วหนึ่งพันคน
โอเค ยังไงก็ร่วมทำความดีก็น่าจะผ่านด้วย
เดี๋ยวเราเราเขาเขาถามเดี๋ยวเราเข้ารบดีกว่า
โอเคโอ้โหคุยเด็ดได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว สอบถามก่อน
สอบถามว่าอย่างไรครับผม
ว่า
ผมเนี่ยอยากจะสอบถามช่างพง
ว่า
นะตั้งใจฟังนะ
จ้าจ้าเอาเอาเอา
อืมอ่า
อ่า
วันนี้ฟังอะไรพูดก่อน
ไปครับไปครับผมไปครับ
สะใจหรือยัง
ยัง ยัง
ขับรถไถสะใจหรือยัง
เออ
ยัง
แล้วทำไมถึงมาทำไมไม่
แต่แม่แม่มาด้วย
อืม
เอาให้สะใจก่อน
ก็
อยากทำความดี
คิดถึงไง
เราอยากจะมาทำความดี
โอ้โห
โอ้
พูดดีแล้วเออ
ยอยากจะร้องไห้
นี่แหละ
เรา
สังคมต้องการ
พอได้อยู่ได้กินแล้ว
นั่นน่ะ
โอ้โหนี่ครับผม
อ่า ก็นอนมือไก่
แจ๋ว
โอ้โห
หน้าผาก
เท้าหรือมือ
มือ
เหรอ
เฮ้ยมือเฮ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
โอ้โน
มือไก่หน้าผากว่า
โอ้ยตายแล้ว
เราจะไปทำค้างค้างคาคามันก็ไม่ได้
เนาะ
เขาก็อยากจะใช้
อืม เขาอยากขี้แล้ว
เออเนาะ
เขาอยากจะขี้เต็มที่แล้วอืม
เออเนาะ
แค่เห็นโครน
เขารอ
ทุกข์เนาะคำทุกข์เนาะทุกข์เขาจะปลดทุกข์เต็ม
ก็ขี้ไหลแล้ว
อืมใช่
ที่แล้ว เออ
แล้วทีนี้ เราพร้อมจะลุยกันวันไหน
ใจผมวันนี้เลย
ใจวันนี้
เนี่ย
ใช่
ผมว่าพรุ่งนี้ดีกว่า
เออนะ
อืมพรุ่งนี้บอก
พรุ่งนี้ก่อน
วันนี้เล่นก่อนเนาะวันนี้หายใจใคร
วันนี้ผมว่าเอาอย่างนี้
มันมัน
วันนี้ไปสั่งของ
อ่า
สั่งไอ้ลูซิ่ง
อ่ะ
และก็ท่อ
ท่อ
อ่า
ทราย
ทราย
ทรายในสั่งเครื่องคิวได้เนาะ
ได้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 
ได้
หินทรายได้
อืม
แจ๋ว
เราไปสั่งมาก่อน
เดี๋ยว
แล้วบาดาล
เราก็จะติดต่อวันนี้ ไปพรุ่งนี้ทีเดียว
ไปพรุ่งนี้ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย
อ
อืมครับผมื
ม
นี่ครับทำความดี
อืม
เย็นนี้มีแผนเย็นนี้
เริ่มต้นขึ้นมานะครับผม
เย็นนี้มีแผนต้มปลา
แผนน่ะดูแผนช่างพง
พา สาวไปเที่ยวก่อน
งานโซ่
งานโซ่
โอ้โหได้ครับได้เลยเจียวเลยเจียวเลย
อืม
วันสุดท้ายซะด้วยเหมือนรู้งาน
เออวันนี้เหรอ
อาแจ๋วนี่
อ๋ออืม
ใช่วันนี้
แหละ
โอ้โห
วันวันสุดท้ายหมอลำซิ่ง
เออ
โอ้โห
เนอะเออ
ใช่
เขาบอกว่าห้ามนะต้องใส่ชุด
งานงาน
ชุดต้องชุดต้องใส่กระโปรงกระโปรงนะ
เดี๋ยวสา
ชุดชุดต้องซิ่งเนาะ
ศิลปินนักร้องดารามาเยอะวันนี้
เออ
อ่า
ใส่กระโปรงไปด้วยนะ
ใช่วันนี้ปิดงานวันปิดงานงานใหญ่
อืมไม่น้อง
ทุกวันเด้อ
อะไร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 อู้
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเออ
อาเจ้า เจ้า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 
ของเราของเราอยู่ในหิ้งอยู่นี่
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ของเราไม่มีเตารีด
เออ
นี่ YouTube ตัวจริง
เออเออ
ผมไม่มีเตารีด
เออนี่
ผมอยู่ในหิ้งอยู่นี่ยังไม่ได้ลงมาเลย
นี่ไหม
ฮะ
ต้องเย็บต้องเย็บแล้วเออ
เออเดี๋ยว
ของแม่มาต่อยหลุดแล้วหน่อย
เอากาวทาป่ะกาวกาวร้อนน่ะ
อืมไม่อันนี้รีด
เหรอสกรีนสกรีน
อืม
อืมโอ้โหพี่น้องครับผม
ล่าสุดใน เอฟ ซี ช่างพงก็โผล่มาแล้วนะ
ครับผม ก
มันโผล่มาเลยเหร็อ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมคุยกับเอกกี้ซียูเอ่อคุยกับบาวไทโก้อยู่
ว่า
วันนี้เอ้ยรถคุ้นๆเหมือนรถช่างพง
เออ
อ่า
ไม่ใช่หรอกช่างพงไม่มาหรอก
เออ
เขาคงไม่ใส่ใจ
อืม
ไปเห็นพ่อกับแม่ที่ตลาดด้วย
เออ
เมื่อกี้เราขับรถตามเนี่ยรถลักษณะแบบนี้เลย
เออ เราบอกว่าเออเราจะพงหรือเปล่าวะ
รถช่างพงหรือเปล่า
เออ
นี่อะไรพี่
คงไม่ใช่หรอกเขาผ่าน
อ่ะ
ใส่ไฟมากแล้วบ่
ไปเราก็ตามไปถึงทางเลี้ยว
เนี่ย
โอ้เสร็จเลย
เขาตรงไปไม่ใช่
เออ
มาถึงตรงนี้เอาช่างพง
ครบถ้วน
เออผมมีเซนส์ไงผมมีเซนส์ไงผมอ่ะ
ล่าสุดพากันทำอะไรกับปลั๊กไฟผม
จำเลย
ฮะ
จำ
พากันทำอะไรกับปลั๊กไฟ
อยู่หัวอูอีนะผมยังไม่ได้ดูน้อง
อ๋อพอดีว่าเขาจะยืมแต่ว่าเขาเกรงใจผม
จ้า
เอาเห็นว่ามันช็อต
มัน มันช็อตได้คนบอกอ่ะ
ฮะ
มันมันช็อตเมื่อวานอ่ะ
มันช็อต
ฟิวขาด
ธรรมชาติเหรอ
โอเคครับวันนี้ก็ช่างพงก็มาถึงแล้วนะครับผมมาร่วมทำความดีนะครับ
อ่าไม่เป็นไรช่างไฟเราอยู่อยู่
ช่างพงบอกว่าจะลุยวันนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยว
ใจผมนะอยากจะลุยวันนี้
ทางพงบอกว่าจะขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้ก่อนนะครับผมพรุ่งนี้เริ่มทำความดีกันนะครับผม
มากเลย
โอเคนะครับต้อนรับช่างพงกลับมาสู่การทำความดีต่อไปนะครับผม
ยังไง โอ้โหเมื่อวานก็พาน้องพาลุย
ครับรอคุณอะไรสวัสดีครับ
อยากลุยงาน